ละครวิทยุ กรุงแก่น เสนอเรื่อง กบฏเจ้าจอม บทประพันธ์ นารีม้าดำ บทละคร พลอยขวัญ สมิตา หญิงงามแห่งเมืองพิษพิมาย เป็นเด็กสาวที่มีความโอบอ้อมอารี ใครเห็นใครก็รัก รอยยิ้มอันแสนหวานพร้อมทั้งหน้าตาสวยสดใส น่ารักน่าเอ็นดูของนาง เธอเติบโตมาในครอบครัวของชาวบ้านสามัญชนในหมู่บ้านชนบทอันไกลโพ้น วันหนึ่ง เมื่ออายุครบสิบห้าปี พ่อบุญธรรมก็มาล้มป่วยลงด้วยโรคระบาด หาทางแก้ไขไม่ได้ อาการมีแต่จะทรุดหนักลงทุกวันทุกวัน แม่บุญธรรมเห็นท่าไม่สู้ดีนัก ด้วยความอาลัยในสามีผู้เป็นที่รัก จึงตัดสินใจเรียกนางสมิตา มาเฝ้าไข้ โดยมีเจตนาว่า หวังจะบอกเล่าความลับ ที่ถูกเก็บมานานแสนนาน ตามความตั้งใจของผู้เป็นสามี ที่อยากน้อย อยากให้ลูกสาว ได้รู้เรื่องราว ก่อนตายด้วย
สมิตาลูกเอ้ย แม่มีเรื่องสำคัญอยากจะบอกเจ้า
ท่านแม่ มีอะไรอยากจะบอกลูกหรือเจ้าคะ
ความจริงแล้วเจ้าคือบุตรีของเจ้าเมืองพิษพิมาย
มันไม่เป็นความจริงใช่ไหมเจ้าคะท่านพ่อ ช่วยบอกลูกทีว่ามันไม่ใช่ความจริง
สมิตา พ่อรู้นะว่ามันดูไม่น่าเชื่อ แต่สิ่งที่แม่ของเจ้าพูด มันคือความจริง
มันเป็นความจริงนะลูกรัก
ถึงอย่างไร พวกเขาก็ไม่ได้รักลูก อย่างที่พวกท่านรักลูกหรอกเจ้าค่ะ
เหตุใดจึงพูดเช่นนั้น พระบิดาและพระมารดาของเจ้ารักเจ้ามากนะ
ถ้าพวกเขารักลูกจริง เหตุใดจึงทิ้งข้าไว้กับพวกท่านล่ะเจ้าคะ
เพราะเขารักเจ้ามากนั่นไง จึงต้องตัดสินใจทำเช่นนี้
ท่านพ่อ หมายความว่าอย่างไรเจ้าคะ ข้าไม่เข้าใจ
มันคงถึงเวลาแล้วสินะ ที่ข้าจะต้องเล่าเรื่องทั้งหมดให้เจ้าฟัง บิดาของเจ้า คือเจ้าเมืองพิษพิมาย มีนามว่า สักกะชัยรัตน์ ผู้บำเพ็ญบุญความดีดูแลบ้านเมือง ให้อยู่เย็นเป็นสุขมาช้านาน จนกระทั่งเกิดกบฏผู้มีอำนาจ อยากที่จะยึดครองอำนาจขึ้นเป็นเจ้าเมือง พระมารดาของเจ้า ถูกลอบสังหาร เหตุการณ์นั้น ทำให้ทั้งสองฝ่ายเข้าต่อสู้กัน ผู้คนล้มตายไปจำนวนมาก แม้กระนั้นพวกกบฏ ก็ยังไม่ล้มเลิกความคิดที่จะล้มอำนาจพระมหากษัตริย์เสียที แต่ทำเช่นไร ก็ทำไม่สำเร็จ เพราะบารมีของพระองค์ ทุกครั้งที่พวกกบฏจะเข้าไปยังท้องพระโรง ก็มักจะมีแสงสว่างเจ็ดสีส่องออกมา ทำให้พวกกบฏถอยกลับไปทุกครา เชื่อกันว่า เป็นเพราะเทวดาทรงอิทธิฤทธิ์ปกป้องไว้ พระองค์ไม่อยากให้ผู้คนล้มตายไปมากกว่านี้ จึงตัดสินใจจำต้องย้ายถิ่นฐานไปชั่วคราว
พระองค์ จึงระลึกรู้ได้ว่า หากยังทนฝืนอยู่ต่อไป จะทำให้บ้านเมืองวุ่นวาย และประชาชนล้มตายมากกว่านี้ จึงตัดสินใจ จำต้องย้ายถิ่นฐาน ไปชั่วคราว อย่างน้อย ก็ถอยออกมา พักศึกตั้งหลัก พักเคราะห์ก่อน ก่อนออกเดินทาง พระองค์และทหารพร้อมทาสีบริวารส่วนหนึ่ง ได้เดินทางด้วยรถม้า ช้างศึกจำนวนสองเชือก พร้อมเสบียงอาหารพอประทังชีวิต พระราชาเจ้าเมืองสักกะชัยรัตน์ได้นำลูกสาวอันเป็นที่รัก ฝากชาวบ้านที่ตนไปขอพักอาศัยอยู่ด้วย ช่วยเลี้ยงดู ถึงจะเสียใจมาก แต่ก็ต้องจากลาลูกสาวอันเป็นที่รัก แต่เพราะเป็นห่วงกลัวพระธิดาจะไม่ปลอดภัย แม้จะเจ็บปวดสักแค่ไหน แต่มันก็คือการตัดสินใจที่ดี ที่สุดแล้ว
สมิตา เจ้าต้องอยู่กับครอบครัวนี้ พวกเขาจะดูแลเจ้าอย่างดี
ไม่ต้องห่วงนะเจ้าค่ะ หม่อมฉันจะดูแลพระธิดาอย่างดีเลยเจ้าค่ะ
ข้าฝากด้วยนะ
ไม่ต้องห่วงนะลูก เราจะดูแลเจ้าเหมือนลูกแท้ๆ
แหม น่ารักน่าชังจังลูกเอ้ย
ได้ยินดังนั้น สมิตาฟังที่แม่บุญธรรมเล่าความจริงทั้งหมด ก็ร้องไห้โฮออกมาอย่างห้ามไม่ได้ ทั้งคู่ โผเข้ากอดกัน อย่างซาบซึ้ง
ในเมื่อเจ้ารู้ความจริงทุกอย่างแล้ว เจ้าควรที่จะกลับเข้าวัง กลับไปทวงราชสมบัติอย่างชอบธรรมของเจ้าคืน
ไม่เจ้าค่ะ หากข้าไป ใครจะดูแลพวกท่านทั้งสองล่ะเจ้าคะ
ไปเถอะลูกเอ้ย ไม่ต้องห่วงพ่อกับแม่ กลับไปหาพระบิดาของเจ้า
แต่หากพระองค์ไม่กลับมาภายในปีนี้ ขอให้เจ้าแก้แค้นให้พระองค์
ข้าจะเข้าวังไปได้อย่างไรเจ้าคะ ข้าไม่มีทางจะเข้าไปได้เป็นแน่
ลูกแม่เจ้าช่างงามยิ่งนัก เจ้าจงเข้าไปถวายตัวเป็นสนมเสีย
เจ้าค่ะ
ขณะนั้น นางสมิตา นั่งอยู่ในห้องไม้เล็กๆของบ้านส่วนตัว คิดถึงแต่คำสั่งเสียของพ่อบุญธรรม จึงเกิดมีความตั้งใจแน่วแน่ ที่จะเดินเข้าวัง เพื่อหวังแก้แค้นครั้งนี้ให้กับครอบครัว
ข้าจะต้องทำให้ท่านพ่อและท่านแม่ภูมิใจในตัวข้า ข้าจะเข้าวังและแก้แค้นพวกกบฏให้พวกเราอย่างสาสม
นางสมิตาเดินทางเข้าวังด้วยความมั่นอกมั่นใจ สวมใส่ชุดที่สวยงามและเต็มไปด้วยความตั้งใจ ที่จะทำให้แผนการแก้แค้นครั้งนี้ สำเร็จให้จงได้ เพียงยืนต่อหน้าพระยาสิริอัครเดชเท่านั้น ก็ทำให้พระยาสิริอัครเดช กบฏผู้ยึดครองเมือง ได้มีบัญชา สั่งให้นางสมิตา ขึ้นแท่นเป็นสนมทันที
เหตุใดจึงไม่มีใครบอกข้าว่าเจ้างามเช่นนี้ ในเวลาที่ข้าได้พบเจ้า ข้ารู้สึกว่าข้าได้พบสิ่งที่ตามหามานาน ข้าขอให้เจ้าเป็นหนึ่งในผู้ที่ยืนเคียงข้างข้า เป็นสนมของข้าตลอดไป
เจ้าคะ
อย่าทำไขสือหน่อยเลย ข้าถูกใจเจ้า และข้าต้องการให้เจ้ามาเป็นสนมของข้า เจ้างามเกินกว่าจะปล่อยให้เป็นเมียผู้อื่น
ข้ายินดีจะรับใช้ฝ่าบาท
ดีมาก เจ้าทำให้ข้าพอใจ ข้าจะดูแลและให้เกียรติเจ้าเสมอ พรุ่งนี้เข้าพิธีถวายตัวได้เลย
เพคะ
เรื่องนี้ทำให้พระราชินีไม่พอใจเป็นอย่างมาก แม้จะมีความรู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจ กับหญิงสาวชาวบ้านธรรมดานางนี้มานาน แต่ด้วยบารมีของพระยาเจ้าผู้เป็นสามี และความใกล้ชิดกันของทั้งคู่ ทำให้พระราชินีได้แต่เก็บความรู้สึกขุ่นเคือง คับแค้นไว้ในอก และพยายาม วางแผนใส่ร้ายให้นางอยู่ร่ำไป
ทำไม ข้าจะต้องทนเห็นนางสมิตา ได้รับความรักจากพระองค์ ข้าจะต้องหาทางกำจัดนางให้ได้
นางสมิตา เข้ามาในวังได้ไม่กี่วัน ก็ได้รับความรักความสนใจจากฝ่าบาท ไม่นาน นางคงได้มาแทนที่ของท่านแน่ๆ
ไม่มีทาง ข้าจะต้องกำจัดมัน ก่อนที่มันจะมาแทนที่ข้า
เพียงไม่นาน นางสมิตา ก็อุ้มท้องพระโอรสได้สามเดือน นางเริ่มรู้สึกอวดดื้อถือตนเป็นใหญ่มากยิ่งขึ้น คิดว่าแผนการที่ถูกเตรียมไว้ น่าจะเป็นไปอย่างที่คิด และเริ่มรู้สึกถูกชะตา กับนายเสหบดีหนุ่ม นามว่าพระวิชัยสมุทร ผู้มีความรู้ความสามารถ ในงานประพันธ์ และยังดูแลกองคลัง แห่งพระราชวังด้วย
ลูกของข้า เจ้าคือความหวังเดียวที่ข้ามี เพื่อแก้แค้นให้กับครอบครัวของเรา
นางสมิตา เริ่มเล่าเรื่องราวชีวิตทั้งหมดให้พระวิชัยสมุทรฟัง โดยใช้เสน่ห์ในความสวยงามของตน และความน่าสงสาร ทำให้พระวิเชียรสมุทร รักใคร่เอ็นดู และเริ่มเกลี้ยกล่อมให้เสนาบดีหนุ่ม เข้าไปคัดลอกตำนานจารึกและจดหมายเหตุ ที่อยู่ในหอหลวง นำออกมาเพื่อตีพิมพ์แพร่สะพัดออกไป ฉบับแล้วฉบับเล่า
พระวิชัยสมุทร ข้ามีเรื่องราวที่อยากบอกท่าน
ข้ายินดีฟังทุกเรื่องของเจ้า
เราอยากเปิดโปงพวกกบฏ ท่านช่วยเราได้หรือไม่
ว่าอย่างไรนะ พวกนั้นทำเช่นนี้กับบ้านเมืองได้อย่างไร ข้ายินดีที่จะช่วยท่าน แต่ว่า เราจะเปิดโปงพวกมันอย่างไร
จดหมาย ท่านต้องไปคัดลอกจดหมายในหอสมุดส่วนตัวของเจ้าเมืองมาให้เรา ในนั้นมีจดหมายเขียนบอกถึงการทุจริตของพระองค์
ข้าจะขึ้นไปยังหอสมุดส่วนตัวของพระองค์ได้อย่างไรขอรับ
เราหลอกล่อพวกเขาเอง ท่านเพียงแค่ไปคัดลอกมันออกมาให้เรา
ขณะนั้น พระราชินีได้ยินเรื่องราวทั้งหมด ที่พระวิชัยสมุทรและนางสมิตา กำลังวางแผนคุยกัน จึงคิดว่า ต้องนำความที่ได้ยิน ไปทูลพระสวามี ให้เร็วที่สุด
นี่พวกมันคิดจะกบฏอย่างนั้นหรือ ไม่ทันการละ ข้าจะต้องรีบนำเรื่องไปทูลท่านพี่ ก่อนที่พวกมันจะลงมือ คัดลอกจดหมายมาเปิดโปงท่านพี่ของข้า
พี่ไม่คิดเลยว่าน้องจะคิดหักหลังพี่ พี่ดูแลน้องไม่ดีหรือเหตุใด น้องจึงต้องทำเช่นนี้
ฝ่าบาทดูแลหม่อมฉันดีมากเจ้าค่ะ เพียงแต่ ฝ่าบาทดูแลประชาชนและบ้านเมืองไม่ดีเท่าพระบิดาของหม่อมฉัน
นี่เจ้า คิดที่จะกบฏและยกให้พ่อของเจ้าขึ้นเป็นเจ้าเมืองงั้นหรือ
หม่อมฉันไม่ได้คิดที่จะยึดเมืองให้พระบิดา แต่ฝ่าบาทต่างหาก ที่เป็นฝ่ายยึดครองเมืองจากพระบิดาของหม่อมฉัน
เจ้า เจ้าเป็นใครกันแน่
หม่อมฉันคือบุตรีของพระเจ้าสักระชัยรัตน์หรือเจ้าเมืองพิพิมาย
ข้าขอสั่งให้เจ้าออกไป ออกไปจากเมืองนี้ ไม่ต้องกลับมาเหยียบที่นี่อีก
ไม่เป็นอะไรนะ ข้าจะดูแลท่าน และจะรักบุตรของท่านให้เหมือนเป็นบุตรของข้า
เราขอบคุณท่านมาก แต่เราไม่สมควรได้รับความเมตตานี้
ท่านไม่ต้องกลัว ข้ารู้ว่าท่านกำลังตั้งครรภ์ และข้าอยากให้บุตรของท่านมีชีวิตที่ดี ข้าจะทำทุกอย่างเพื่อให้ท่านและบุตรของท่านปลอดภัย
เราขอบคุณน้ำใจท่านมาก แต่เราไม่ได้รักท่าน เรารู้ว่าท่านมีใจให้เรา แต่เราอยากให้เราสองคนเป็นแค่เพื่อนกัน
ฮะ ถ้านั่นคือสิ่งที่ท่านต้องการ ข้าก็ยินยอมที่จะยืนเคียงข้างท่าน ในฐานะเพื่อน
ใกล้ถึงเวลาคลอดวันนั้น ท้องฟ้าสดใสปลอดโปร่ง อากาศเย็นสบาย นางสมิตารู้สึกเจ็บท้องเพียงเล็กน้อย จึงเดินเข้าไปในป่าทึบ และคลอดลูกชายออกมาอย่างง่ายดาย เด็กทารกหน้าตาผู้มีศักดิ์ อ้วนท้วน สมบูรณ์อย่างดี
ลูกแม่ แม่จะทำทุกอย่างเพื่อให้เจ้าปลอดภัยและมีความสุขเสมอ
นางสมิตาได้เผลอหลับไปชั่วครู่ ขณะนั้นเอง เมื่อเธอตื่นมาก็พบว่าลูกชายได้หายไปเสียแล้ว นางได้แต่ร่ำไห้เสียใจนึกถึงผลกรรมที่ตนได้ทำไว้ จึงเดินทางต่อไปยังเมืองเทวสะขออาศัยอยู่กับชาวบ้านเพื่อทำงานรับจ้างเลี้ยงชีพ
ลูกแม่ เจ้าหายไปไหน
บุตรผู้มีบุญญาธิการมาแต่อดีตชาติ ได้ถูกพระอินทร์ลงมาอุ้มไปไว้หน้าประตูอาสมศิลป์ของพราหมณ์ฤาษีผู้ใจบุญ นามว่าศรีสุริยะ และท่านได้เลี้ยงทารกผู้นี้ โดยให้ชื่อว่า สุริยะเอกวัชระ จนเติบใหญ่เป็นหนุ่มพร้อมบวชเรียนในนามว่า พระศรีสุริยะชินภพ โดยพ่อพราหมณ์ระลึกรู้เห็นอดีตแล้วว่า เด็กชายผู้นี้มิใช่คนธรรมดาหากแต่มีศักดิ์สูงใหญ่ ถึงพระราชาด้วยบุญกุศลที่สั่งสมมาในทุกภพทุกชาติ จนมาในชาตินี้ ที่ตนมีหน้าที่ดูแล และอบรมบ่มวิชาให้ได้บรรลุอรหัตผล เมื่อครั้นถึงกาลต่อมา พระศรีสุริยะชินภพจึงออกเดินทางตามหามารดาผู้ให้กำเนิด และเมื่อไปถึงเมืองเทวสะก็แนะนำตนและพบเจอกับนางสมิตา ผู้เป็นมารดาที่พลัดพรากจากกันไป จึงได้พูดคุยและแสดงธรรมโปรดแด่มารดา จนได้ธรรมะแห่งอริยะ แล้วจึงขอลาเพื่อไปพบพระบิดาต่อไป
ลูกแม่ เจ้าหายไปไหน แม่หาเจ้าทุกที่เลย เจ้ารู้ไหม
ในกาลต่อมา พระศรีสุริยะชินภพ ได้เดินทางจนมาถึงพระราชวังแห่งเสด็จพ่อ จึงได้เข้าไปแสดงตัว กับพระบิดา ผู้ถูกเรียกว่าเป็นกบฏ และพระราชินี ที่ทรงกำลังโศกเศร้าอาลัยกับอาการประชวรหนักของท่าน แต่เมื่อได้รู้ว่า พระโอรสได้กลับมาโปรดธรรมเทศนา เรื่องการให้อภัย พระราชาจอมกบฏ ถึงกับยอมน้อมรับความผิดบาปมหันต์ของตน ที่ใช้อำนาจและเล่ห์กล เพื่อแย่งชิงบัลลังก์เมืองพิษพิมายแห่งนี้ มาเป็นของตน แม้อำนาจทรัพย์สมบัติทั้งหมดที่ได้มา ก็มิอาจทำให้ตน หนีพ้นจากความทุกข์ใจ จากอาการป่วย และความตาย ที่จะมาใกล้ในเวลานี้
ข้าผิดไปแล้วจริงๆ ก่อนที่ข้าจะตาย ข้าขอยกสมบัติให้กับเจ้าและแม่ของเจ้าทั้งหมด และข้าฝากไปขอโทษพระศรีสกชัยรัตน์ ที่ข้าทำให้ทุกอย่างที่ท่านตั้งใจสร้างมันพังทลายลง